พี่หมูคะ นี่เป็นเงินที่ลูกหนี้เอามาจ่ายนะคะ ทั้งหมด 20,000 บาทค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบงค์พัน20 ใบนะคะ
อืมขอบใจมากนะบิวที่เป็นธุระให้พี่ ตั้งแต่พี่ตาบอดมองไม่เห็นเนี่ย ก็โชคดีที่มีบิวคอยช่วยอยู่
ก็หนูเป็นเมียพี่นี่คะ ธุรกิจของพี่เนี่ย ก็เหมือนธุรกิจของหนู ถ้าพี่ทำต่อไม่ได้หนูก็พร้อมที่จะสานต่อ เอ้ยแต่หนูก็คงทำอะไรได้ไม่มากหรอกนะคะ เพราะว่ายังไม่มีชื่อหนูเป็นเจ้าของ นอกเสียจากว่าพี่หมูเนี่ยจะโอนธุรกิจของพี่หมูทั้งหมดให้เป็นชื่อหนูอะค่ะ
อืม พี่ก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่าจะโอนให้หนูอะ แต่ว่าตอนนี้พี่ยังไม่พร้อม
แล้วเมื่อไหร่ล่ะคะ พี่หมูถึงจะพร้อมอะ
ก็รอให้พี่แข็งแรงก่อนนะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้พี่รู้สึกหิวข้าวแล้ว พาพี่ไปกินข้าวหน่อยสิ
ไปค่ะ พี่หมู พี่กินดีๆหน่อยดิหกเลอะเทอะหมดแล้วเนี่ย
ก็พี่มองไม่เห็นนะบิวก็ป้อนให้พี่หน่อยสินะ
หนูไม่ว่างค่ะ แนน มาป้อนข้าวคุณผู้ชายหน่อย
ค่ะ คุณผู้ชายคะเดี๋ยวนานป้อนค่ะ
ได้นะ
บิล
พี่เบย์ พี่มาทำไมที่นี่เนี่ย
ใครมานะบิว
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ ญาติหนูเองค่ะ พี่เบย์ออกไปคุยกับฉันข้างนอก
อะไรอีกแล้ว
พี่เบย์พี่จะโผล่มาแบบนี้ไม่ได้นะ เกิดพวกมันสองคนสงสัยว่าเราเป็นอะไรกันขึ้นมาทำไงอะ
แล้วเธอจะไปกลัวอะไรไอ้แก่นั้นมันสิ้นฤทธิ์ตาบอดไปแล้วมันไม่รู้เรื่องรู้ราวหรอกอีกคนนะมันก็เป็นได้แค่แม่บ้านมันจะไปทำอะไรเธอได้
พี่เบย์พี่อย่าลืมดิว่าไอ้แก่นั่นน่ะมันยังไม่ได้ยกทุกอย่างให้กับฉัน เราก็ไม่ควรประมาทปะ
เออนะเธอโกหกมันไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าฉันเป็นญาติเธอเอ๊ะ หรือว่ามันไม่เชื่อใจเธอ มันไม่สงสัยหรอกว่าฉันเป็นผัวเธออะ
โอ๊ยแล้วนี่พี่มาหาฉันเนี่ยพี่มีธุระอะไร
<laughs> ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่อยากจะมาขอยืมสัก10,000-20,000อะพอดีจะเอาไปใช้หนี้อะ
พี่เบย์ พี่เลิกสร้างปัญหาให้กับฉันสักทีได้ปะไม่รู้ล่ะฉันไม่มีพี่หรอกพี่ไปหาเงินใช้หนี้เองก็แล้วกัน
นี่บิลจะให้หรือไม่ให้ หรือว่าจะให้ฉันเนี่ยป่าวประกาศให้คนอื่นเขารู้กันไปเลยว่าจริงๆแล้วที่ผัวแก่เธอมันตาบอดเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร
โอ๊ย โอ๊ยตาฉันอ๋อโอ๊ยแสบตาโอ๊ยตาฉันแสบไปแล้วอ๋อตาฉันแสบไปแล้ว
พี่หมู
ตา
เกิดอะไรขึ้นคะ
แสบตาแสบตามากเลยโอ๊ยตาฉันตาฉัน
แนนแนนรีบขึ้นมาแล้วแนน
ค่ะคุณบิว
แสบตา
แนนคุณผู้ชายเป็นอะไรไม่รู้อะรีบพาไปโรงพยาบาลเร็ว
แสบตามากเลยอ๋ออ๋อตาฉันตาฉัน
ไปค่ะไปค่ะคุณผู้ชาย
อ๋อตาฉันอ๋อ อ๋อ ตาฉัน
พี่หมูอย่าเป็นอะไรนะคะ นี่พี่ขู่ฉันเหรอ
ฉันไม่ได้ขู่ แต่ถ้าไม่มีให้เนี่ย ก็ไม่แน่นะ
เอาไป แล้วก็รีบออกไปจากบ้านหลังนี้ด้วยก่อนที่พี่จะทำแผนฉันเสีย
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าไอ้แก่นั้นมันไม่ยอมมอบสมบัติให้กับเธอเนี่ยเธอแค่กำจัดมันไปซักก็สิ้นเรื่องแล้วไอ้แก่เนี่ยมันตาบอดมันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วล่ะ
พี่จะบ้าเหรอพี่จะให้ฉันทำแบบนั้นได้ยังไงเกิดฉันโดนจับติดคุกขึ้นมาทำไง
ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นฉันก็แค่ให้เธอเนี่ยเอามันไปทิ้งในที่ไหนสักแห่งก็ได้ให้มันตายเองอะแค่นี้ก็ไม่โดนจับแล้ว
คุณผู้ชายทานหน่อยนะคะ ผู้ชายเมื่อกี้เป็นญาติคุณบิวเหรอคะ
นี่ไม่ใช่เรื่องของแกไม่ต้องมายุ่งจะไปไหนก็ไปปะ
แล้วคุณบิวจะให้แนนไปไหนล่ะคะ
นี่แกยอกย้อนฉันเหรอแกจะไปไหนก็ไปปะงานหลังบ้านอะไปทำให้มันเสร็จ
ค่ะ
เร็วๆ พี่หมูคะ พี่หมูอยากออกไปเดินเล่นชมวิวไหมคะ เดี๋ยวหนูพาไป
จะชมบิวได้ไง บิวก็รู้ว่าตาพี่มองไม่เห็นพี่ไม่ไปหรอก
ไปเถอะนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ออกไปเดินเล่นดีกว่าอุดอุ้ยอยู่ในบ้านนะคะ
อืม ไปก็ได้
ไปค่ะ ค่อยๆนะ นี่ค่ะ
คุณบิวเนี่ยนะจะพาคุณผู้ชายไปเดินเล่น ร้อยวันพันปีไม่เคยอยากสนใจผัว วันนี้มาแปลกแฮะ
มาค่ะ
บิวจะพาพี่ไปไหนเนี่ย
เดินตามหนูมานะคะ เดี๋ยวก็รู้เองค่ะ
ถึงแล้วเหรอบิว บิว ทำไมเงียบไปอ่ะ บิว บิว บิวอยู่ไหนบิว บิว บิวอย่าทิ้งพี่ไปบิว บิวอย่าทิ้งพี่ไปบิว บิว บิวอย่าทิ้งพี่ไปบิว
คุณตำรวจคะ คุณตำรวจ คุณตำรวจคะ คุณตำรวจช่วยฉันด้วยนะคะ คือสามีของฉันนะคะหายออกจากบ้านไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
คุณใจเย็นๆนะครับค่อยๆเล่าสามีคุณหายออกจากบ้านอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันตามหาจนทั่ว แต่ก็หาไม่เจอ สามีฉันอะเขาตาบอดด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าป่านนี้เขาจะไปอยู่ที่ไหนอะ
แล้วคุณเป็นอะไรกับผู้สูญหายครับ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ได้เป็นอะไรครับ ผมแค่เป็นเพื่อนกับภรรยาของผู้สูญหายครับ
อ๋อเข้าใจแล้วครับคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวทางเราจะส่งเจ้าหน้าที่ออกตามหา ยังไงผมขอทราบเบาะแสสุดท้ายของสามีคุณก่อนหายออกจากบ้านได้ไหมครับ
เออคือฉันนอนหลับอยู่ค่ะ ตื่นมาเขาก็หายไปแล้วอะค่ะ
ถ้าไม่มีข้อมูลอะไรผมเกรงว่าทางตำรวจจะตามหาสามีของคุณได้ยากนะครับ
ไม่ต้องตามหาแล้วครับผมอยู่ที่นี่แล้ว
พี่หมู นี่ พี่หมูไม่ได้ตาบอดเหรอ
ใช่ ฉันไม่ได้ตาบอดเพราะว่าฉันรู้แผนชั่วๆของเธอไง
ไอ้แก่นั่นน่ะมันเชื่อใจฉันจะตาย ถ้าฉันหลอกเอาเงินมันมาหมดเมื่อไหร่นะเราสองคนน่ะก็ได้หนีไปอยู่ด้วยกันแล้วนะพี่ ฉันน่ะกำลังวางแผนทำให้มันเนี่ยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อยู่ พี่ว่าเริ่มจากการที่ ทำให้มันมองไม่เห็นก่อนดีไหม จริงเหรอพี่ เอางั้นเลยเหรอ ได้พี่โอเคตกลง
ต้องตัวดี บิล บิล บิลทิ้งพี่ไปบิล บิล ฉันไม่คิดเลย ว่าเธอจะกล้าทำกับฉันขนาดนี้
คุณผู้ชาย
แนน นี่เธอตามฉันมาได้เหรอ
ใช่ค่ะแนนเห็นท่าแปลกๆอะค่ะแต่ไม่คิดเลยว่าคุณบิวจะเอาคุณผู้ชายมาทิ้งไว้ตรงนี้ แต่เอ๊ะ คุณผู้ชายไม่ได้ตาบอดเหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิ ฉันแกล้งทำเป็นคนตาบอด เพื่อให้นางบิวมันตายใจแค่นั้นแหละ คุณตำรวจครับ ผมขอแจ้งจับผู้หญิงคนนี้ ในข้อหาเจตนาทำให้ผมตาบอด แล้วผมไปทิ้งเพื่อหวังทรัพย์สมบัติ ผมมีหลักฐานและพยานพร้อมนะครับที่จะเอาผิดผู้หญิงคนนี้ครับ
ปล่อยฉันนะปล่อย
จะไปไหน
จะไปไหนแกก็โดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดเหมือนกัน
ไหนพี่บอกว่าเราจะไม่โดนจับไง
ใครจะไปรู้ว่ามันแกล้งตาบอดเหรอวะ
คุณไม่ต้องเถียงกันครับยังไงพวกคุณสองคนก็ได้เข้าคุกแน่
ฉันเลี้ยงดูเธอ ให้กินดีอยู่ดีแต่เธอไม่ชอบ เธอกลับมาทรยศกับฉัน สมควรแล้วอยู่ในคุก
โอ๊ย